มาดูกราฟกันก่อนเลยครับ กราฟมัน break sideway นะครับเนี่ยตรงนี้มันเป็น sideway มันกำลังจะทำเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เกิดการพักตัว เดี๋ยวเรารอดูครับ รอดูว่าแท่งเนี้ยมันแท่งแดงเป็นแท่งพักและแท่งเขียวมันจะกลืนไหมถ้ากลืนก็แสดงว่ามันพักเสร็จมันก็พร้อมจะไปต่อ โอเค เรารอหาจังหวะเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอกราฟบริเวณ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ อย่าให้มันทะลุผ่านนะครับ ถ้าทะลุผ่านเราไม่เข้านะครับ เดี๋ยวรอรอดูลักษณะแท่ง ถ้าอย่างนี้ก็เราหาจังหวะเข้าได้เลยนะครับ มันคงไม่ลงมาแล้วครับ เข้าเลยครับ จะหมดเวลาแล้ว กราฟมันเป็น sideway ครับ แล้วมัน break sideway ขึ้นมา กำลังจะทำเป็นเทรนขาขึ้น เกิดการพักตัว แล้วก็พักเสร็จ แล้วก็เราก็เข้าในแท่งเทียนถัดไปตามเทคนิคการเทรดตามเทรนที่ผมเคยได้เขียนบทความเอาไว้แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปลองกลับดูคลิปวิดีโอได้นะครับ โอเคชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จากกราฟครับ ตรงนี้ครับ มันเป็น sideway อยู่ครับเนี่ย high อันนี้ low ยก low ขึ้นมา ตรงนี้ test test high เก่า แล้วไม่ผ่านแล้วมา break break ปั๊บ เกิดการพักตัว พอพักตัว แล้วมันมีแท่งพักเสร็จ เราก็หาจังหวะเข้า ในแท่งเทียนถัดไป ตามเทคนิคที่เราได้ได้ได้เตรียมไว้ครับ ตรงนี้พักตัวครับ พักเสร็จเราก็เข้า จุดที่ได้เปรียบก็คือใกล้ๆเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ แท่งเทียนต้องเรียงตัวอยู่ด้านบนเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ในเทรนขาขึ้น เราถึงจะเข้าออเดอร์ เนี่ยแท่งแท่งแดงแท่งเนี้ยเป็นแท่งแท่งพักตัว แล้วก็น้ำเงินเอเขียวอ่ะเขียวเป็นแท่งพักเสร็จ เข้าเราก็เข้าแท่งต่อไป แต่อย่าให้แท่งเทียนมันทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ถ้าทะลุไม่เอา ดูกราฟกราฟก่อนหน้ามันเป็นเทรนขาลงครับ ขาลงแล้วก็ ยก low ครับเนี่ยตรงเนี้ยยก low อันนี้ low low เก่านี่ low ล่าสุด ส่วนตรงนี้เป็น high high ล่าสุด พอยก low มามา test high แล้วไม่ผ่านครับรอบแรกแล้วก็เบรกขึ้นมา พอเบรกขึ้นมาแล้วก็เกิดการพักตัวแท่งสีแดง แท่งเขียว ต่อไปเป็นแท่งพักเสร็จ เราก็เข้าออเดอร์ในแท่งเทียน โอเค ขอบคุณมากครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม channel ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ